ไม่มีสิทธิ์มังกรของเดอะแฟตเท่านั้น
แอนเก็บดีแล้ว
และ เพื่อฟอร์ฟัน
มามันเป็นเพลงทำไมนางโชว์พูดจาสลับเลนไหม โอ้โหสลับเองข้าหน่อย
ไปไปเลนบนเลยไปเลนบนเลยเลนบนเดี๋ยวไม่
แต่แกสุดยอดเลยเพื่อน
ไอ้เจ๊ ไม่ทัน
แกใจเอลสุชาติ แล้วทุกคนจะพอ
ไอ้เจ๊ Are you okay?
แม็กกี้อายุโอเค คำถาม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย
รู้สึกเหมือนเล่นเกมเมื่อสมัย90น่ะ
ไม่เมื่อกี้กำลังโดนแฮ็ก ว่าเมื่อกี้กลับมาแล้ว Bro I am robot. Hey, your mind is dead. Hey, you need some help. Get some help. แบทแมน วันใจช้ำ
ก็ได้แต่ค่อยโทร
แม็กกี้ ไปโคตรช็อตเลย ถอดหูฟังออก
ไมกี้สต็อปไม่ไมกี้ช็อต
แม็กกี้หยุด
นี่คือแม็กกี้ปิดไมค์
กี้
ไม่นะ
ไมกี้ช่วยลงวันนี้ไว้หน่อยไมกี้ช่วยลงวันนี้ไว้ปิดไมค์ก่อนเองพิมพ์ก็ได้ไม่เป็นไรไมกี้เองจะได้ยินเสียงของข้าแต่ข้าจะไม่ได้เสียงเองพิมพ์เอา
จ้ะ ใช่ แม็กกี้จง
นี่ปลาไม่โดน ฆ่าดิกี้ฆ่า
เฮ้ย ใครเล่นโลไอยใครเล่น Tulen เนี่ยเขามาช่วยข้าหน่อย
เมกกี้ไงเมกกี้เล่นทิวเลน
ทีมกำลังจะชิบหายกันหมดอีแม็กกี้อี
เมกกี้
แม็กกี้ซองละ5 บาทแม็กกี้มาช่วยหน่อย
เมกกี้เกย์
ไม่ต้องมาเบลอไม่ช่วยแน่
ตอนที่เราฆ่าเจอฆ่าโยนใส่แม็กกี้ไปด้วย
เพราะว่าฟิล์มเกย์
ไม่เพราะข้าเจอเราอะไรไม่รู้มันแย่งกันเป็น carry แล้วมันก็
เพราะว่าฟิล์มเกย์อ่ะฮะอ่ะฮะเอ็มไม่มีสิทธิ์มังกรของเดอะแฟตเท่านั้น
โอ้ มัน ไม่เชื่อโม้ในหลักฐาน
อยู่
อ่ายีน่า
เมื่อกี้ลาดเพื่อนอีกแล้วทำไมเมื่อกี้เป็นคน
ยีน่า
อีน่า
แบบเนี้ย เมื่อกี้ลาดเพื่อนเร็วเมื่อกี้ลาดเพื่อนเร็วนั่นแหละเมื่อกี้ดีมากลาดเพื่อนเร็ว
โอล่า
เมื่อกี้ลาดเพื่อนเมื่อกี้ลาดเพื่อน
และมันเก่งจังเลยมันไปกลางฟ้าได้ไงเนี่ยวิ่งแล้วยังต่อยกระเด็นเลยเฮ้ยมันเร็วกว่าแสงอ้าว
นั่นแหละเมื่อกี้ก็ลาดเพื่อน เร็วก็ใช่เกเสไปแล้วเนี่ย
เร็วกว่าแสง
คนที่แรงแรงเออเร็วกว่า ทอมว่ามีแค่คนเดียวคาเมล่าแมน
ไม่
วู้
จะมี
หู
stronger and definitely prettier
โอเค BM
อยู่
แบเรียเลนบูมเมอร์
อ่ะและไม่โอ้และ
เมกกี้ลงไปทำไมป้อมมันโอ้กรอบมันน้อยเมกกี้เข้าลงไปได้เมกกี้
เอล
แม็กกี้ลง
เลนบนต้องการความช่วยเหลือ
Hey, what are you doing?
เมกกี้
Why?
เมกกี้มาข้างล่างไหม
Why you do like that?
เมกกี้
บนเลยฟิล์ม
Fucking shit.
เมกกี้ what you did
ฟิล์ม วิ่งขึ้นบนเลยฟิล์ม ในเมื่อแม็กกี้ลงล่างแล้วไปแม็กกี้อยู่กลางแล้วครับล่างต่อ
โอเค เมกกี้อยู่กลางกับล่างต่อไปนะเดี๋ยวข้าดูบนให้
แม็กกี้อยู่ ใช่อยู่กับสามคนเลยแล้วก็สี่เลยทีนี้ไปไปให้หมด
ไปอยู่กับอังลิน
เฮ้ยมาดิมาดิเอาดิแบทแมนเอาดิแบทแมนเอาดิเอาดิเอาดิแบทแมนเอาดิ
ทุกคนมาอยู่กับอังลิน เดี๋ยวสู้ทุกคนทรยศกูจะไม่ให้มึงหลอกอีกเป็นครั้งที่สองลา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 
เอ้ย ไม่ไม่จริง ไม่ <laughs> ขอบคุณครับ
แปะ
ไม่เขาช่วยไม่ได้ดูเลือด My HP is จะหมด
Top 10 bro
ขอโทษไม่กี้เกย์ไม่ต้องนูบเองเกย์เองลงไปข้างล่างทำไมเมื่อกี้เองปล่อยก็ได้มันยังไม่ถึง5 นาทีไมกี้ what you did เองก็ทำให้ทีมเจ๊ง ทีมจะตาย
ยังไง
เราอะไรจะต้อง
โดยมีม
ก็จะกลัว ชื่อคนหายหมดเลย
ทำอะไรนะ
อ่ะ
มันทำอะไรไว้
ทำอะไรอ่ะ
เห็นมันล็อกอะไรของน้องอะมือถือ
ไม่ได้หรอเอ้า
เบอร์หนึ่งอะ
กินอ่ะ
ไม่รู้ไม่หรอ
มือถือ ชื่อคนหายหมดเลย
ไปข้างบนไปไมกี้ไปข้างบน
กินอ่ะ
ใช่ไหม
ที่คนไหนๆกูคือยังไงจะไม่ได้ทำอะไรเลย
ไมกี้
แต่ซิมอะ
ไมกี้ไปช่วยเพื่อน
พอมารู้แต่มาเล่นโทรศัพท์
ไม่เข้าใจ
มาดู
เดี๋ยวค่อยดู
ชื่อคนหาย มีติดค้างบางคน
โอเค
มันไม่เคยลบหายเลยอันนี้เห็นว่าทำอะไร
yes sir
หนอนกัดหนอนกัด
what the heck
เขาจะพูดท้อง
มองกุช
ที่เขาบอกเลย
ไม่ได้ล็อกอะไรเลย
อาเพนนอนโอเวอร์
ล็อกอะไรอ่ะ
เพนนอนโอเวอร์
เรื่องหนอนเรื่องอะไร
ไม่ได้ล็อก อมอปุสตึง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 
ของกู
ตึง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  yes I am
เก
yes I am
เก
you know
อัมจี ถ้าคนนู้นมีออฟเลนสองตัว เดนแมนเก็บสวย
และ ห้า the
ที่
the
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 for fun
the
ไมกี้ลาดเพื่อนเดินไมกี้ลาดเพื่อนไมกี้ไม่ช่วยเพื่อนไมกี้เป็นเกย์
the
โดน
The Speed
the for fun
มามันเป็นเพลงที่ทำให้นำโชคพวกเราเว้ยเราจะร้องเพลงนี้ต่อไป
ไม่
ถ้าเราเพลงแล้วค่าชนะไม่กล้า พอร้องเพลงอื่นแล้วแพ้อะไรวะ
ไม่ ยังถามหรือยัง
ไม่สลับนะ
มันไม่เคยมีประวัติการ
เนี่ยเป็นไรเนี่ยอยู่ดีก็ค้างในป้อมเมื่อกี้อยู่ดีก็ค้างในป้อม เป็นไปได้ไง
อ้างมันถึงตายห่า
I don't
ถอย
ไม่นะ
สู้ได้ Hey I am not ready I am dying please medic
In the dark เกย์ dying in the dark
ตึงตึงตึงโนอยู่ตึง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 
รู้ไหมสิ่งเดียวที่ข้าสามารถเห็นได้ของเอลสูคืออะไร ไอเลเซอร์
เอ
คือ
สีแดงๆนั่นเนี่ย
โอ้ย
ขนาดเลือดเพื่อนกับเลือดไอเนี่ยเลือดเพื่อนกับเลือดข้าข้ายังมองเป็นสีคล้ายๆกันเลย
ไม่นะอาจจะ เฮ้ยทุกคนมีใครต้องการจะสลับเลนไหม ได้โปรดสลับกับข้าหน่อย
ไม่ปล่อยเลนบนเลยปล่อยเลนบนเลยเลนบนเดี๋ยวเดอะแฟตจะ
เลนบนแตกแล้วมาถึงเลนล่างเนี่ยจะตาย
ใช่เลนบนไม่ต้องมาเลย เพราะเดอะแฟตสามารถอยู่ได้
มาเลนล่าง
เดอะแฟตสามารถอยู่คนเดียวได้เดอะแฟตไม่นะ เอา
ตีป้อมกลาง อะไรวะเนี่ยโอ้มันโกรธแค้นข้าไม่นะมันโกรธแค้นข้าไมกี้เอาดิไมกี้ สักอย่างอืมไม่ตาย
ที่กำลังใจ
มาที่
เลนล่างไหวไหมโอ้ไม่ไหว
ที่ใด ไม่กล้าข้าก็บอก
ถอยเลยถอยเลย
ไม่แล้วไอเกมมัน
เอ้ยนิก
ไม่ทอม
เอา
ทอมทอมอยู่เช็คคลิปไปช่วยเพื่อนมันจะตายโหงหมดแล้วนะเห็นไหมนะดูเรื่องมันดิแบทแมนสักตัวหนึ่ง
เราตายหา
เยี่ยม แบทแมน แบทแมน ดีมากแบทแมน
มีแน่ตายได้ทอม ทอมทอม ทอม ทอมทอมทอม
ปีกหาย แบทแมนสู้ได้อยู่แล้วเชื่อใจแบทแมนดิ
หมอบอกให้ไปเจอจุดจุดช่างแม่มัน
เออ
ไปไหนไปไหน ตึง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 แบทเรียเลนมาแล้วทุกคน
โอเคดันป้อมด้วย
เขากลับมา
ซูการ์เบลีย
ให้เป็นมัน
ซูการ์เบลีย
หวั่นใจทำรู้
ซูการ์เบลีย
มนุษย์คำถาม
ไม่พูดคำหยาบเอง ไปเล่นปะ
อะไรวะเขาหยาบเหรอ
เออมันเป็นคำบะ มันแปลว่ากะหรี่
I don't know บรจบแล้ว
คำถาม
ชูการ์เบียร์แปลว่ากะหรี่แกไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ภาษารัสเซีย
มันแปลว่าผู้หญิงขายตัวขายบริการแกไม่รู้เหรอ
มาแปลว่าถาม
ไม่รู้ I don't
วิ่งไปที่เล่น
ถ้าพูดเพราะว่ามันอยู่ในมีมาสักอย่างข้าไม่รู้
อยู่
I don't know ไม่รู้ภาษารัสเซียหยุดใจเย็น
อยู่
ได้ครับเป็นซีซ่าต่อก็ได้ ระวังอังซีซ่าตายเพราะแรดซีซ่าจะฆ่าและนิก้า
Hey don't
ไปที่เล่น
แม็กกี้
say F word don't say bad word
ปล่อยมัน
โอเคได้
F word อะไร
นีกัส
ฟัน ไม่คิดว่าฟันไม่นะฟัน
โอเคฟัน
พระเจ้า
FUND ฟันไม่นะ คุณต้น
ไม่
นี่ค่ะ
เอา
ฟังกี้
ไม่นะกำลังไป no one no one else ไม่มีใครเท่ากับ
Hey don't trust me help
ไม่นะฟังกี้เห็ด
แล้วก็จะมี
ลา
ถ้าตามมาสิ
ห้าตามมาสิไรวะทอม
แบทแมน ดีมากแบทแมน บรูซเวน
แบทแมนอะไรแบทแมนโรมเหรอบูทโรม เหรอ
Hey I'm survive เฮ้ยกูไม่ตาย
ล่าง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 ตึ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 ง
ทุกคน ข้ารู้แล้วทำไมข้าถอดแว่นแล้วมันมองเห็นชัดกว่า
คือเขาอยู่เกย์
เพราะว่าพอข้าถอดแว่นแล้วข้าเห็นภาพใหญ่กว่าไม่รู้ทำไม
ใช่แล้วข้าก็มองเห็นว่าชัดกว่าใครๆก็มองเห็นว่าชัดกว่า
ไม่เวลาถอดแว่นอ่ะ
เมื่อกี้เอาไหม
แค่ภาพสีมันชัด
คนสายตาสั้น
โอ้ไม่ได้
กว่าแค่นั้นแหละแต่อย่างอื่นไม่ชัดเลย
มันหลบลึกไป
ใช่ แถมภาพใหญ่ขึ้นด้วยเออ <laughs> ไม่เพราะค่าสายตาเอียงหรือสายตาสั้นวะเนี่ย
มีหน้าเกย์
เพราะสายตา สั้นนี่ เลนออกมาเอ้ยตรงนั้นไม่ดี
อีน่าอีกะลีช้างลากเย็ด
เออ ถ้าต้องการตังค์เพื่อซื้อดาบแดงเพิ่ม
เอมิลี่ นิกเอมิลี่นิกแม็กกี้ you can do it N word เดี๋ยวนะฝั่งนู้นแทบไม่เอากันไม่กันเลย you disgusting เอากุ้ยมานะเดเดดปาสีโตแบทแมนจัดการมันตึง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 เดิน
เจ็ดบาซีโต
ไปที่แบทแมนเร็วโอ้โหแม็กกี้เดินไฟมาแล้วรอก่อนรอเดินไฟก่อน
เมื่อกี้เคคลิปเมื่อกี้เคคลิปเมื่อกี้สู้เขาโอเคเมื่อกี้เคคลิป
แม็กกี้ ดีมาก
เมื่อกี้เป็นเนชั่นเมื่อกี้เนชั่นทำเอ็นฮ่าฮ่า
ตุ้ม
อืมไม่ตาย
เกแทงไอเกแทง
<laughs>
เกแทง
แทงเป็นเกย์ แทงมันแทบไม่ช่วยอะไรเราเลย
ใช่แท้เป็นเนชั่น ใช่อ่ะและ
นอกจากม้าหายตัว แต่เฮ้
แบทแมน I am Vengeance
เอลสูแก โดนลุมนั่นเหรองั้นก็ตายไปซะไอ้ห่า วันเนี้ย
from
สาม
ไม่มีคนไม่มีคนชอช้างช่วย
อะไรจ็อบอะไรอิดวูไรจ็อบ
เอ้ยเดี๋ยวถ้ามีคำถาม
ไอ้ ไอ้
สมมติว่าเล่นอารัมใช่ปะไม่ถ้าเล่นอารัมใช่ปะแล้วฝั่งเราเล่นเลเตอร์ถ้ามันล็อกอารัมล็อกแล้วล็อกอเลเตอร์ล็อกอารัมจะเป็นไง
พี่ ก็เป็นอารมณ์เหมือนเดิม ล็อกเหมือนเดิม
ก็คือไม่หาย
ก็
ไม่เป็นไร
ไม่หาย
คือต่างคนต่างล็อกกันแล้วกัน
แล้วถ้าเป็นอเลเตอร์ล็อกก่อนแล้วอารัมล็อกตามอ่ะล็อกหายปะหายใช่ไหม
มิลลี
นี่คือ่
ทำได้มึงตาฟังกูกู
เดียวกันหรือว่าอะไร
ฮะ
รู้ คราวที่แล้วมึงทำทีมกูเจ็บแสบมากเลยอีเอ็มดีไหนวีโร่มึงล่ะตีป้อมกูนี่
ทีม
ไม่ฟาร์มดีเจน
แรดไงแรดนี่ไงแรดก็เป็นหัวโจกไม่ใช่เหรอเฮ้หยุดนะ
เออ มันมีรีมีแลด้วยใช่ปะถ้าจำได้ไม่โทนเออใช่โอ้โหทีมดีเจน
ทีมเกือบดีเจน
เออใช่เพราะ มีสองตัวที่ไม่ใช่
นาทีรัน
เฮ้ยทำไมมึงไม่เอาต่ออะไรควาย
รันแบรี่
เย็ดแม่
ไมกกี้ไม่ตีปะไมกกี้ไมกกี้ไมกกี้ไมก
ว่าเราอยู่ท็อป
มึงก็จะโดนบูลลี่มันโอเมก้าไอ้สัสมึงรู้ไหมผู้หญิงเป็นเมนมันรู้สึกไงฮะ
กี้ไมกกี้ไมกกี้
โอเค
กูจะด่าจนกว่าโคตรแม่มึงจะเกิดมัน
ไอ้ดอก
วิ่งแบรี่อาเรน วิ่งไปไหน วิ่งไปหาคนถาม
ไปถาม
มันยังไม่มาโอเคโอเคโอ้ยเข้าเกตเองยีน่ายีน่าออกเปิดแมปโอเคไม่กลัวถ้าเปิดออกเปิดแมปอะ ให้เธอเรียกฉันว่าอาซาวิน ลาติการ ไปแล้วอาซาวินนั่นอาตาย
ไม่ใช่เป็นหนึ่งทำไมฝั่งนู้นมัน อ๋อยีน่าฟาร์ม
ยิงป้อมสิอีควาย
หน่อย คนโจมตี
และ
แรดยา โอ้อะไรเนี่ยมันมาอะไรเนี่ยโอ้
อ๋อ
ทีมตายเลยเข้าไปวิเดียวไอ้ ออกมา
ใช่หายถาม
กลายเป็น ตึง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 
จะมึง ไอ้เหี้ยแม่เล็บ
ตึง ตึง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 
เมื่อกี้เสียงใครอ่ะ
ตึง
เอ้ขอมิก้า
ตึง What do you want buff No, you don't need to because
I have to
everyone will protect you อ่าฮะเชื่อไหมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อโม้ในหลักฐาน
หลัง
โอ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้โอ้ขอขาด
เอมิลี่
เธอก็บอ
เอ
เมื่อกี้
กว่าหลัง
มิลี่
อย่าไปโกง
ไม่มีตัวหลัง
เอมิลี่คอขาด
ตึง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 
เมื่อกี้ตายเอือเมื่อกี้แตก
วันนี้
เดฟ
มาแกงก้าล้างส้วมอยู่
เดฟตายในวิกฤต
ใช่ไม่กล้าไป
แบทแมนนะครับ
ไปเล่นทีมอีกกันปะแต่ข้าจะเล่นเมดเองแต่ว่า มันเป็นมังกร
ถ้าอยากเล่นมาลอดออฟเลน โอเคเราจะทำทีมดีเจนโดยที่
ไม่
คนไม่ครบเนี่ยแหละมาดิ
ไม่มีเพื่อน
ไม่เป็นไร
ถ้าเรียวมะขาดก็บอกว่าเรียวเดี๋ยวเรียวมะไป
ทำไม ทำไม
ไอทอมจะเรือมาฟาร์มใช่ปะ
หาคนมาเพิ่ม
ทำไมทำไมเดอะแฟลชต้องตายในวิกฤตทำไม ทำไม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 
แล้วในเรื่องเราต้องมาตบแครี่ค่ะทั้งทีม
อ่ะมอมะวิ่ง แบทแมน
อืม โอ้ตีสองทีแทงกรีดบอกเลยออกของแบบนี้
ของเกมมัน
ดูข้าวออกเด็ก
ของมันชาร์จแรงท้ายเกมซึ่งต้องรอนานมาก
ไม่รู้
What the heck
ก็มาแล้วเนี่ยเห็นไหม
No peace I gotta be first stronger and definitely pretty
ยา
นี่ไงไอ้เกงดูดิ
ลาลา
บัฟก็ไม่บอกแม็กกี้หรือจะล้าน
บิลลี่
ยา
ฮะ
ลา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 
ไม่ไอ้มีอันติข้าสู้ใครไม่ได้ข้าต้องมีอันติคือของนี้ต้องมีอันติข้าจะทำไม
ถอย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  เฮ้ย Do you need some help Yes
ไม่เกี่ยวดิ มองเคสไนเปอร์มองเค <laughs> มองเค
บายบาย
สไนเปอร์มองกี้ไปนะ
อ่า วิ่งแบรี่อาเลน
เอ็งตีมีหน้าไม่เข้าเหรอ
เปล่าตีไม่โดน
ตีไม่เข้าด้วยซ้ำมั้งเขาว่า
แปะ
โอ้
ว้าว I'm dying
ยีน่า โอ้ยวางลิ้นมองกี้สไนเปอร์มองกี้
วิ่ง
เอ้ยเอาอัน
All the
ถ้าฟาดไปได้ขอตัวเดียววะโอเคมั่งเนี่ย
นี้เกมนี้เรายื้อๆหน่อยได้ปะ
เดเบเตรันเมเตรัน
เมื่อกี้ไง
อารมณ์ให้กัน
คือถ้าอยากออกของดาบแดงสี่ชิ้นนะเองยื้อๆไว้หน่อย
ไม่ยื้อจะจบเกมนี้เลยถ้าจบได้
ไม่เอาเดี๋ยวจบเดย์ทอมเอ็งกลัวเหรอเอ็งกลัวแพ้เหรอ
ขอรุ่นมาก่อนโอเค
ใช่ ไป
ทำไมทำเป็นเกย์แบบนี้
ยา การซุ่มด้วงมาอยู่ได้อะไรวะ
ไปเคลียร์บนดีกว่า
อ่าฮะมงกุฎ
ไปแล้วเดอะแฟตจะไม่ช่วยใครแล้วตอนนี้เดอะแฟตกำลังทำภารกิจ อยู่คนเดียว
ไหนไม่เชื่อโม้ ฐานหลักไม่
อยู่คนเดียวยังไงไม่ให้ตายมาดูกันหนึ่งจะเจอแรด
ถามยังไงไม่ให้ต่อเอ็งคิดว่ามันจะมาหาข้าหรือไม่
เฮ เฮลสิอีดอกยืนมองอะไรไอเป็ดทางเย็ดกูหมายถึงแบทแมนไม่ได้ด่าแม็กกี้
และจะมาหาบทคลิปบนหรือไม่มาดูกัน
อยากโดนเบล
ใช่แรดมา
บูลลี่เหมือนโอเมก้าไหม อยากไหม
เออ
ไปด่าจนกว่าแม่งจะกลับไปหีแม่มึงอะ
มา ถอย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 
กดแบบ
เดอะแรดลาก่อนวิ่งแรดวิ่ง
คออ่อน ใช่สมัยมันสร้างสมองเนี่ย
โอ้
ทอมอ่า
I need help no the fat isn't hero anymore he is the reverse โอเคมันไม่ตาม
เฮ้ยถอยก่อนทุกคนใจเย็นถอยไม่เอาไอ้จบ
ไปโจมตี
ไม่อย่า
โจมตี
นี่ค่ะ
หินโซ
เฮ้ยเขาเพิ่งได้ดาบแดงสี่ชิ้นเองไม่เอาอย่าจบไม่เอาออกมาทอมไม่เอา
แบทแมนไอ้ควาย ช้างล่าเย็ด
ทอมอย่าจบเอาทอมเย็นอย่าเพิ่งจบทอม ทอม
ดีซี
ทอม
คนนั้นเป็นเกย์
ใช่ใครจบเป็นเกย์เอาเด็ก โอเคคลิปจบคนที่ฟ้าที่เขาเป้าคนนั้นเป็นเกย์
มึงด้วยแบทแมนไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรให้ทีมมั่ง ฉลาดนักนะมึง
ทอมเป็นเกย์
ฮ่าฮ่า I'm barrier
เป็นทอมจะเป็นเกย์แล้วทอมจะเป็น เกย์แล้ว
I am the best alive.
ถ้าอยากออกของดาบแดงสี่ชิ้นเองก็ไม่ค่าออกเลยวะ